ก็เริ่มต้นวันนี้ด้วยเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมามีสถานที่ท่องเที่ยว2ที่ที่เป็นที่นิยมของคนไทยแล้วก็ถูกพูดถึงเพราะว่ามีคนที่ ไปถ่ายคลิป2สถานที่นี้แล้วก็บอกว่าโอ้โหทำไมมันเงียบเหงาเหลือเกิน
อา
นะ2ที่นี้ก็คือมีที่อัมพวากับที่ชะอำที่อัมพวาก็ไปถ่ายภาพมาแล้วก็บอกว่าที่อัมพวาก็ไปถ่ายภาพมาแล้วก็บอกว่าโอ้โหมันช่างเงียบเหงามากใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ทำไมมันถึงได้เงียบเหงาอย่างนี้แล้วก็ที่ชะอำก็ไปถ่ายภาพมา ก็บอกว่าโหมันเงียบเหงาอ่ะ
เราก็กลายเป็นที่พูดถึงอืม
คนไปน้อย ใช่นี่นะฮะก็ปรากฏว่าสำหรับที่ชะอำนะฮะ เมื่อวานนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับพลตำรวจโท ศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ ก็เดินทางไปตรวจสอบนะครับพร้อมกับทีมงานมีนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันตก นะฮะคุณวสันต์กิติกุลนำกำลังตำรวจท่องเที่ยวร่วมกับตำรวจจากสภ.ชะอำเจ้าหน้าที่จากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบุรีนะครับประธานชมรมเตียงผ้าใบโอ้โหไปกันเยอะ ตรวจสอบกรณีที่ มีคนไปถ่ายคลิปที่ชายหาดชะอำใต้ชุมชนหนองแจง นะที่เพชรบุรีก็เบื้องต้นก็พบนะครับว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวหาดชะอำก่อนถ่ายคลิปลงโซเชียลจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยนักท่องเที่ยวได้ถ่ายช่วงเวลาเย็น ใกล้เก็บเตียงผ้าใบแล้วจนทำให้ภาพการท่องเที่ยวริมหาดชะอำในช่วงนั้นไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่ริมหาด
ของเมืองชะอำของเราก็มี นักท่องเที่ยวนะครับ ทั้ง พี่น้องจากต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็อปท.ต่างๆที่มาศึกษาดูงานของเราก็ปกตินะครับ โดยปกติก็ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ของเราก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ผู้ศึกษาดูงานมาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับไอ้ตามที่ โซเชียลได้บอกว่าชะอำเงียบเหงานะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่เป็นความจริงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็นะครับจันทร์ถึงศุกร์ของเราก็ มีคนมานะครับโดยทั่วไปยิ่งเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็มีคนนะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวนะนะครับในส่วนนี้นะฮะแล้วก็รวมถึงทางโรงแรมนะครับ ก็โดยทั่วไปก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาจับจองห้องพักอยู่เป็นประจำนะฮะดังนั้นก็ ผมว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะ ชะอำเงียบเหงานะฮะส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์ของ
นี่ นะฮะในขณะที่พันตำรวจโทอาณัชชัย
นักท่องเที่ยวนะครับจากการลงพื้น
นะฮะ พันตำรวจโทอาณัชชัยก้อนทองเป็นสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว2กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวนะฮะ บอกว่าก็ลงพื้นที่แล้วคุยกับนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการทุกคนก็ยืนยันนะครับว่าชะอำไม่เงียบเหงานะฮะยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวบอกด้วยนะครับว่าผู้ประกอบการบริการดีไม่มีการเอารัดเอาเปรียบด้วยนะฮะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ จากที่ปรากฏคลิปในภาพข่าวนะครับ ในเรื่องของ ชะอำเงียบเหงานะฮะเราก็ได้ร่วมกับหลายฝ่ายนะครับ ทั้งเทศกิจนะครับ ทางตำรวจพื้นที่เองและก็ทกจ.นะครับ วันนี้ได้ลงไปสัมภาษณ์นะครับทั้งนักท่องเที่ยวเองและก็ผู้ประกอบการที่เข้ามาเที่ยวในพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการสอบถามนะครับ ทางผู้ประกอบการนะครับ ก็ให้การยืนยันนะครับ ว่าชะอำไม่ได้เงียบเหงานะครับ อย่างที่คิดนะครับ ก็จะเห็นภาพต่างๆเนี่ยเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ช่วงฤดูฝนก็ตามนะครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นะครับ ในส่วนการบริการของผู้ประกอบการเช่นกันครับ สอบถามจากนักท่องเที่ยวแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็บอกว่ามีการบริการดีนะครับ ไม่ได้มีการเอารัดเอาเปรียบนะครับ เป็นการเชื้อเชิญซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ทุกคนที่มาท่องเที่ยวในพื้นที่ครับ มีความพึงพอใจนะครับ ในเรื่องของทั้งความปลอดภัยนะครับ การให้บริการต่างๆนะครับ ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆก็เช่นกันนะครับก็ ตอนนี้ครับก็มั่นใจได้นะครับ ว่าชะอำเราไม่เงียบเหงา
นี่เห็นไหมไม่เงียบชะอำเนี่ยถ้าเราตามข่าวก็จะเห็นว่าโดนรอบนี้รอบที่สองแล้ว รอบแรกก็อะไรนะ ที่ถนนพระรามสองอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมถนนพระรามสองสร้างไม่เสร็จทันทีทำให้คนเบื่อที่จะเดินทางไปเส้นพระรามสองก็เลยทำให้จังหวัดที่ต้องเดินทางไปในแถบนั้นโดยเฉพาะพวกประจวบชะอำอะไรพวกนี้เพชรบุรีเงียบเหงาแล้วตอนนั้นเขาก็ออกมาโต้ทีนึงแล้วว่าโอ้มันไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นรอบที่สองนะครับในขณะที่โฆษกรัฐบาลคุณหมอชัยวัชรงค์ก็มีออก โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตนะครับ โดยแนบลิงก์ข่าวของนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันตกเพชรบุรีประจวบยืนยันการท่องเที่ยวชะอำ ยังเยอะเหมือนเดิม นะฮะคุณหมอชัยเนี่ยบอกนะครับว่า ในโลกโซเชียลทุกวันนี้มีคนพยายามปล่อย fake news เพื่อบ่อนทำลายภาพพจน์การท่องเที่ยวของไทย จนผู้รู้จริง ที่เป็นคนในวงการท่องเที่ยวชะอำทนไม่ไหวต้องออกมาเปิดเผยความจริง นะฮะผู้ว่าททท.ส่งคนไปเช็คในพื้นที่ด่วนชะอำไม่ได้เงียบเหงาอย่างที่มีคนปล่อยข่าวกันครับ จากการสอบถามนายกสมาคมโรงแรมและผู้ประกอบการโรงแรมในพื้นที่ชะอำพบว่า อัตราการเข้าพักเฉลี่ยในช่วงนี้ทั้ง weekday และ weekend ประมาณ 50-60% ช่วงวันหยุดยาวในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้มีอัตราการจองการเข้าพักล่วงหน้าเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 70-75% ในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในพื้นที่ชะอำไม่ว่าจะเป็น หาดชะอำวัดถ้ำแจงก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวตามปกตินะฮะ พร้อมกับลงภาพประกอบในวันที่ 13 กรกฎาคมปีนี้นะครับเวลาบ่ายโมงนี่นะฮะ แล้วก็ยังพูดถึงอัมพวาด้วยนะฮะ ก็คุณหมอชัยยังลงภาพที่อัมพวาแล้วก็บอกว่าอัมพวาก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้เงียบเหงาอย่างที่มีคนปล่อยเฟคนิว อัมพวาไม่สิ้นมนต์ขลัง ใครบอกว่าเมืองน่าเที่ยวเมืองนี้เงียบเหงาหมดเสน่ห์ไม่จริง 13 กรกฎาคมทีมททท.สมุทรสงครามเก็บภาพบรรยากาศตลาดน้ำอัมพวาที่ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศมากอบโกยเก็บเกี่ยวความสุขณตลาดน้ำแห่งนี้อย่างหนาตาเช่นเคย นี่นะฮะอันนี้เขา โพสต์ทีก็ ให้ดูทั้งที่ชะอำแล้วก็ที่อัมพวาก็เดี๋ยวลองดูนะฮะหมอชัยบอกว่าอย่างที่ชะอำเนี่ย หยุดช่วงปลายสัปดาห์นี้ จะมีวันหยุดยาวต่อเนื่อง
ครับ
ก็คนจองที่พักมากขึ้นถึง 70-75% เดือนนี้ท่านผู้ชมครับ ปลายสัปดาห์ ทั้ง2สัปดาห์ของสิ้นเดือนนี้ก็เป็นวันหยุดยาว นะฮะ ก็วันที่ 20 วันอาสาฬหบูชา 21 วันอาทิตย์วันเข้าพรรษา 22 วันจันทร์วันหยุดชดเชย
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ไปอีกที วันที่ 28 นะครับ วันสำคัญนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับแล้วก็วันที่ 29 วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดชดเชยฉะนั้น2สัปดาห์ ปลายของปลายอาทิตย์นี้ 20 21 22 นะฮะก็หยุดยาว 27 28 29 ก็หยุดยาว นะก็เชิญท่องเที่ยวกันในประเทศนะฮะก็เดี๋ยวลองตอนนั้นลองดูก็ได้ว่าที่ชะอำกับที่อัมพวาคึกคักไหม นะฮะแต่ว่าทั้งสองส่วนนี้เนี่ย คุณหมอชัยบอกว่าให้ททท.ลงไปดูแล้วมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาบอกมันยังคึกคักอยู่
อย่างอัมพวาเนี่ยเมื่อช่วง ต้นเดือน Top News เราจัดคิดดีแคมป์ที่นั่น
อ๋อใช่ใช่ใช่
ผมก็อยู่ที่นั่นไม่ได้เงียบนะฮะไม่เงียบเลยฮะ
เป็นไงฮะ เงียบไหม ไม่เงียบ
เรือยังคงวิ่งเนี่ยฮะแล่นให้บริการอยู่ กันก็ขายของกันก็คือขายได้เรื่อยๆเลยฮะมันไม่ได้เงียบเหงาอย่างที่ หลายคนพยายามจะสื่อแบบนั้น และมีคุณผู้ชมหลายคนที่เป็นแฟนข่าว Top News เองเนี่ยก็บางคนก็เหมือนกับว่ามาคอมเมนต์ในภาพถามประเด็นนี้เลยว่า มันเงียบเหงาอย่างนั้นจริงไหมคุณเทคอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งเราอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้เงียบเหงานะฮะนักท่องเที่ยวมีจีนฝรั่งก็ไปคนไทยก็ไป
นี่นะก็สุดสัปดาห์นี้ถ้าเกิดใครไปเที่ยวชะอำเที่ยวอัมพวาแล้วก็ท่านเป็นคนที่เล่นโซเชียลมี TikTok มี Facebook นะครับมี IG ก็ลองถ่ายดูในมุมที่ ให้เห็นว่าคนเขาไปเที่ยวกันคึกคักอยู่นะ ถ่ายแล้วก็มาช่วยๆกันลงอย่างน้อยๆก็เราก็เป็นคน เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ช่วยเหลือคนในประเทศเราให้เขาได้ทำมาหากินได้
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ ลองดูนะครับไปเที่ยวแล้วก็หามุมถ่ายมันคงจะไม่เงียบเหงาถึงขนาดโอ้โหวังเวงอย่างที่เขามาลงหรอก
ถูกแต่มันจะ
ใช่ไหม
อาจจะมีจังหวะคนน้อยคนมากเป็นธรรมดา
ใช่ ตอนนั้นที่เราไปช่วงเย็นๆก็คึกคักดีนะ
ใช่
เรือไปดูหิ่งห้อยยังต้องจองนะ
ใช่ครับ
ได้ไปดูไหมฮะ
ได้ไปดูฮะ
ใช่
สวยมากยังมีตลอดนะเขาบอกว่ามีตลอด
ใช่ยังมีให้ดูอยู่นะ ตรงต้นลำพูที่เขาจะนั่งเรือพาออกไปนะ
ใช่
นี่นะฮะ
เรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย